เน้นเน้นเต็งๆให้ 1 คู่นะครับ วันนี้เราจะไปกันที่ศึกยูฟ่าเนชั่นลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายเลก 2 เยอรมันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างอิตาลีเตะเวลา 02.45 นาฬิกาส่วน Head to Head 5 นัดหลังสุดของ 2 คู่นี้นะครับ เยอรมันชนะไป 3 ครั้งเสมอกันไป 2 ครั้ง เท่ากับว่า 5 นัดหลังสุดเนี่ยอิตาลียังไม่สามารถชนะเยอรมันได้เลยนะครับ และนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ เยอรมันบุกไปชนะอิตาลีมา2-1 ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกในเลกแรกครับผม อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าเยอรมันเนี่ยเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบไว้ก่อนในเลกแรก ด้วยการที่บุกไปชนะมาได้ก่อนครับทำให้การกลับมาเล่นในบ้านตัวเองในวันนี้เนี่ยเชื่อว่าด้วยนักเตะและองค์ประกอบที่มีอยู่ ก็พร้อมที่จะเดินหน้าบุกเพื่อยิงประตูตอกฝาโลงอย่างแน่นอนครับส่วนทีมเยือนอย่างอิตาลีนะครับนอกจากจะเป็นรองในเรื่องผลสกอร์แล้วล่าสุดยังเสียนักเตะเพิ่มมาอีกแล้วด้วยทำให้ต้องตกเป็นรองเข้าไปอีกทำให้ผมมองว่าเกมนี้อิตาลีไม่น่าได้ไปต่อแล้วครับเยอรมันพบกับอิตาลีคู่นี้เปิดมาที่เยอรมัน 0.75 เยอรมันเล่นในบ้านมันต้องเอาอยู่แล้ว แล้วจะก้าวข้ามผ่านกำแพงที่ 0.75 ได้ครับขอ confirm กดต่อที่เยอรมันได้เลยสำหรับคู่นี้ เล่นให้มีสติอย่างมีสไตล์ไม่ให้เดือดร้อนตัวเองจนเกินไปนะครับอยู่ให้ถูกที่ที่ที่ชัวร์ๆครับที่นี่ผมรับประกันคัดกรองมาอย่างดี ติดขัดตรงไหนแจ้งในกลุ่มหรือส่วนตัวได้เลย ติดเรื่องให้ตลอด 24 ชั่วโมงครับถ้าถูกใจหรือแอบได้ใจฝากพี่ๆแอดบ้านเขียว @tc168 ไว้ในดวงใจด้วยนะครับผมว่าพวกพี่ๆทุกท่านมีแนวทางการตัดสินใจของตัวเองกันไว้อยู่แล้ว บทวิเคราะห์กับแนวทางเป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งในการทำคลิปเท่านั้น ชอบก็ใส่ไม่ใช่ก็สวน ผมเชื่อว่าทุกคนมีดีอยู่ที่ตัวอยู่แล้วจะกลัวอะไร ยังไงขอให้ผลในค่ำคืนนี้และการตัดสินใจออกมาแบบ happy มีความสุขกันทุกๆท่านนะครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ